สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงเวลาของรายการครูที่ปรึกษากับแจ็คไรเดอร์เช่นเคยครับ วันนี้ฮะมีคุณแม่ขอปรึกษาท่านหนึ่งต้องบอกว่าน่ารักมากๆปกติทำรายการมาเนี่ยส่วนใหญ่นะคุณแม่ก็จะเดินมาพร้อมกับบอกว่าลูกเนี่ยมีปัญหาแต่รอบนี้ฮะคุณแม่มาบอกเราว่าคุณแม่นี่แหละที่มีปัญหา <laughs> นะฮะอยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนแล้วปัญหาที่ว่านั้นคือปัญหาอะไรเดี๋ยวจะได้คุยกันในรายการนะครับต้องต้อนรับนะฮะแม่นกครับคุณณภัสวรรณเรนางกูลสวัสดีครับแม่นกครับนะฮะและแน่นอนครับวันนี้จะได้คุยกับครูที่ปรึกษาของเราครับต้อนรับครูเคสดรเนตรปริยามุสิกชัยชุ่มชัยโยสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ คุณแม่น่ารักมากครูเคสนะฮะอยากเปลี่ยนตัวเอง
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ลูกคุณแม่เนี่ยวันนี้เป็น น้องที่เข้าสู่วัยทำงานแล้วนะครับแล้วก็เป็น single mom ที่อยากจะจูนกับลูกในวัยที่ลูกเองเนี่ยจะต้องเติบโตและเริ่มดูแลตัวเองแล้วก็อาจจะมีการมีครอบครัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ว่ามันยังมีบางอย่างที่ยังจูนกันไม่ติด เอาละวันนี้ได้คุยกันในรายการคุณแม่นกมีเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับแม่เอาละถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเริ่มปรึกษาครูเคสครับ
ครูเคสคะคืออยากจะปรึกษาตอนนี้เนี่ยคือความที่คุณแม่สนิทกับน้องมากๆอะนะคะ
อ่า
แล้วน้องก็จะกล้าพูดกับคุณแม่ในทุกๆเรื่อง อยู่มาวันหนึ่งที่เราคุยกันอยู่เนี่ยน้องก็บอกว่าแม่ถ้าหนูแต่งงานหนูไม่ต้องเอาสินสอดก็ได้นะ ยังไงต่อละลูกเขาก็บอกว่าก็แต่งงานกันไปก็ไม่ต้องแต่งก็ได้พิธีก็ไม่ต้องมีก็ได้สินสอดก็ไม่ต้องเอาก็ได้
เออเออ อ่า ถ้าอยู่กันไปเลย
อยู่กันไปเลย
ไปจดทะเบียนสมรสเฉยๆ
ไม่จดด้วยค่ะ
ไม่จดด้วยเอาละจึ้งเลยฮะจึ้งเลย
อ่า คราวนี้คุณแม่ก็เลยอืมยังไงต่อล่ะ
อ่า
เนี่ยค่ะครูเคสแล้วคุณแม่จะทำยังไงคุณแม่ควรจะเปลี่ยน mindset น้องหรือว่าเปลี่ยน mindset คุณแม่เอง
ในแล้วในใจคุณแม่จริงๆคุณแม่อยากจะบอกกับเขาว่าอะไรฮะ
คุณแม่ก็บอกเขาบอกว่าก็พยายามอธิบายนะคะว่าไม่ได้นะลูกสินสอดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นการเอาเงินมาจากผู้ชายหรืออะไรอย่างนั้นเพียงแต่มันหนึ่งเป็นวัฒนธรรมของเราเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นค่าเลี้ยงดู
อืม อืม
อันที่สี่ก็คือเป็นการวัดด้วยว่าผู้ชายคนนี้เขาสามารถดูแลหนูได้หรือเปล่าเขาพร้อมที่จะดูแลหนูหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็บอกไม่เห็นเป็นไรเลยแม่
อืมหนูดูแลตัวเองได้
แม่หนู อ่ะใช่ค่ะเขาตอบแบบนี้
<laughs> หนูดูแลตัวเองได้
ใช่ยักไหล่ด้วยเหมือนกันเลยเป๊ะเลย
เออ
ก็เลยแบบอืม
<laughs> อืม
ยังไงคะคุณครูเพราะว่า
เออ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 
คุณแม่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเราจะไม่ทันยุค หรือเด็กยุคนี้เขาคิดกันแบบนี้
<chuckles>
อืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อา ครูเคสครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นยังไง ครูเคสให้คำปรึกษาหน่อยครับ
ค่ะ จริง จริงๆนะ ถ้า ถ้าฟังคำตอบของน้องนะ ที่ที่คุณแม่เล่ามาเมื่อกี้
ครับ ครับ
มันคำตอบมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคุณแม่
ครับ
นะคะ คือที่คุณแม่ต้องการให้มีการแต่งงาน เอ่อ ถูกต้องตามประเพณีนะคะเป็นเพราะว่าอะไรคะคุณแม่
ค่ะ
อืม
ก็ มันก็มันก็เป็นอะไรที่เราควรจะรักษาไว้ไหมคะ
อา <chuckles>
คือคุณแม่คุณมีความอาจจะ conservative นิดนึงนะว่าแบบว่าเราต้องรักษาวัฒนธรรมประเพณี
ค่ะ ค่ะ
หน้าตาผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายที่เรามีอยู่อะไร
อา
เข้าใจ
เงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เด็กรุ่นใหม่เขาเขาคิดไม่เหมือนเราไง
ค่ะ เพราะว่า เอ่อ มนุษย์เราเนี่ยเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันค่ะคุณแม่ อย่างในยุคของคุณแม่เนี่ยนะคะ เอ่อ จะแต่งงานก็ต้องมี มีการมาสู่ขอต้องมี
ใช
มี่ขั้นตอนมีอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ต้องมี เอ่อ สินสอดมีอะไรด้วย เหตุผลที่คุณแม่ให้มาเนี่ยถูกต้องหมดเลย
ครับ
นะคะ เพื่อที่เราจะได้มั่นใจว่า เอ้ย ไอ้หนุ่มนี่จะดูแลลูกสาวเราได้
ใช่
ครับ
นะคะ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคซึ่งเรามีความคาดหวังว่าผู้ชายเป็นฝ่ายดูแลผู้หญิง
อืม
อ่า เรามีความคาดหวังว่าผู้ชายเป็นหัวหน้าครอบครัว
ครับ
นะคะ แต่ว่าถ้าคุณแม่ลองอยู่กับยุคที่เป็นปัจจุบันณขณะนี้
ค่ะ ผู้หญิงดูแลผู้ชาย
นะคะ อ่ะ คือ คือแล้ว แล้ว คือจริงๆแล้วมันเป็นยุคที่ทั้งคู่ต้องช่วยกันดูแล
อา
อืม
ถูกไหมคะแต่นี้
ๆ ดูแกดูแลกันและกัน อย่างเงี้ยเหรอครับ
ดูแลกันและกัน
ไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะต้องให้ฝ่ายชายดูแลอย่างเดียวอา
ใช่
ดูแลกันและ
ค่ะ หรือ หรือก็ไม่ใช่ว่าผู้หญิงต้องมาดูแลผู้ชายนะคะคือต้องดูแลซึ่งกันและกัน
อา
แล้วจะเห็นว่าในยุคที่ลูกของเราเติบโตมาเนี่ย มันมีบริบทสภาพแวดล้อมเนี่ยต่างกันจากยุคของคุณพ่อคุณแม่
อืม
นะคะ ทีนี้ เอ่อ การที่เราอ้างว่า เอ่อ กฎ เอ่อ ธรรมเนียมประเพณีอะไรที่ดำเนินมาตามนั้นนะคะ จริงๆแล้วลูกเขาก็ยังไม่ได้จะขัดอะไร เพียงแต่ว่ามุมมองที่เขามีต่อเรื่องการแต่งงานเนี่ย มันอาจจะเป็นไปตามบริบทของยุคเขาค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ยุคคุณแม่
อืม
เป็นไปได้ไหมครับคุณแม่ ครูเคสชวนคิดต่อว่าจริง ๆ แล้วน้องอยู่กับคุณแม่มา ก็เห็นแล้วว่าคุณแม่ดูแลตัวเองได้
อ่า
แล้วยิ่งเป็น Single Mom ที่แข็งแกร่งแบบนี้ ทำให้น้องเติบโตมาเป็นคนที่มีความมั่นใจอยู่ในสังคมได้แบบเนี้ย
ค่ะ
น้องก็คิดว่า
ใช่
เฮ้ย มันหมดยุคที่เราจะต้องแบบมาตัดสินผู้ชายว่าจะดูแลเราได้หรือไม่ได้ เพราะวันหนึ่งถ้าต่อให้เขามีสินสอดทองมั่นอะไรมาเยอะแยะมากมาย แล้วเขาเลิกกับเรา
อ่า
ก็ปลายทางเดียวกัน
ค่ะ
ใช่ใช่เขาเขาพูดเหมือนที่คุณแจ็คพูด
เป็นไปได้ไหมคุณแม่
ค่ะ เป็น เป็นไปได้มากเลย
นะ
เป็นไปได้มาก
นะคะก็ ก็เขามีคุณแม่เป็น role model อยู่แล้วนะคะ คุณแม่เป็นผู้หญิงเก่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่เห็นจะต้องมีผู้ชายมาดูแลเขาเลย
อืม
อืม
นะ เขาสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ ส่วนคู่ของเขาก็คือ คือคนที่เป็นคนรักกัน ก็ต้องช่วยกันดูแลซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไปพึ่งฝ่ายชายเป็นคนดูแลเรา
อืม
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามองอย่างนี้แล้ว ความคิดของลูกก็ไม่ได้มีอะไรผิดเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ความ เอ่อ กังวลความห่วงใยของคุณแม่ก็ไม่ได้มีอะไรผิดเช่นเดียวกัน
ครับ
นะคะ เราค่อยๆจูนเข้าหากันได้ไหม
ค่ะก็ก็เลยตอนนี้ก็เหมือน พยายาม balance เขาอะนะคะว่าพิธีไม่ต้องใหญ่ก็ได้ เล็กๆก็ได้ <laughs> นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อย่างน้อยในครอบครัว
อา
ค่ะอย่างน้อยบอกญาติพี่น้อง
ค่ะ
อ่า
เล็กๆกันแบบ สามสี่สิบ
ค่ะ
คนอะไรอย่างงี้ก็ยังดี
ครับ
ค่ะ
โอ้คุณแม่ครอบครัวเล็กมากเลยนะฮะสามสี่สิบคนนะจัดงานแต่งงาน
<laughs>
คือคือไม่แต่จริงๆมันครอบครัวใหญ่ค่ะคุณแจ็คแต่ว่าด้วยความที่เขาไม่อยากแต่งเราก็เลยพยายามย่อไซส์ลงมาให้
<laughs> ครับ
เออ
มันเล็กเท่าที่แบบจะเล็กได้
อ่า เอาที่สำ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ พูด พูดถึงเรื่องของสังคมเหมือนกันนะคะคุณแม่ คุณแม่บอกว่า เอ่อ มีพิธีเล็ก ๆ ก็ได้นะ ญาติพี่น้องเรา สามสิบสี่สิบ คนนะคะ แต่ว่าในโลกของลูกเนี่ยนะคะ คนที่จะรู้ข่าวคราวมีมากกว่าคนรุ่นคุณแม่เยอะมากค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะตัดสินใจอะไรเนี่ยนะคะ ที่มันจะต้องทำให้ ให้แบบเปิดเผยต่อสู่สังคมเนี่ย เขาย่อมคิดมากกว่าคนรุ่นคุณพ่อคุณแม่
อืม
นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกไม่ใช่เด็กเล็กแล้ว
ค่ะ
นะคะ ลูกเป็นผู้ใหญ่มากเลย แล้วก็มีงานการที่ดีมากเลย แล้วก็รับผิดชอบตัวเองได้ดี
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราควรจะต้องเคารพนะคะการคิดการตัดสินใจของลูกนะคะ
ใช่ คุณแม่คุณ
เคลียร์ไหมครับ
<chuckles>
แม่จะต้องไปทำใจตัวเอง
<laughs> จนถึงตอนนี้คุณแม่ก็ผมว่าน่าจะปรับความคิดมา
ก็ก็ก็ปรับค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ตกยุคนะคะก็จะตามข่าวสารตลอด
ครับ
ค่ะ
ว่าเขาไปถึงไหนกันแล้วเขาอะไรกันยังไงความคิด mindset เขาเปลี่ยนกันไปเยอะ
งั้นถามส่วนตัวคุณแม่เลย
ค่ะ
กับคนที่เขาคบอยู่คุณแม่
ค่ะ
โอเคไหมยังไง
ก็โอเคนะคะน้องเขาก็น่ารัก ว่าที่ลูกเขยเนาะ
ครับ
เขาก็น่ารักค่ะเขาก็เข้ากับเราได้ดีเพราะว่าจริงๆเด็กคนนี้เคยเจอกันตั้งแต่น้องอยู่มสาม
อ่า โอ
อ๋อ
เป็น้เพื่อนกันมาตั้งแต่มสามแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
น่ารักจัง
เรียนมาด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
ค่ะ
ห่างกันไปช่วงเข้ามหาวิทยาลัย
ครับครับ
แล้วพอทำงานก็มาเจอกันอีกทีหนึ่ง
ครับอ
อา
ก็ก็น่ารักดี
ืม
ถ้าอย่างงี้ก็ไม่เห็นมีอะไรน่าห่วงนี่คะ เพราะว่าเรา เรารู้จักแบ็กกราวนด์ของฝ่าย
<laughs>
ค่ะ
ชายอย่างดีนะคะ
เออเออ
คือไม่ได้มีปัญหาเรื่องเรื่องลูกเขยค่ะแต่รู้สึกกังวลว่าไม่เอาสินสอด
อืม
เออ <laughs> โอเคแต่ตรงนี้เคลียร์นะฮะ
นิดนึงได้ไหม ค่ะ
คุณแม่ครับอีกสิบสามนาทีกว่าๆของคุณแม่ครับยังมีเรื่องไหนที่กังวลอยู่ปรึกษาครูเคสต่อได้ครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งคือพอเราคุยคุยกันอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกไม่ต้องแต่งงาน
อืม
เนี่ยคือไม่อยากมีลูก อ้าวเราก็เออไม่แต่งงานก็ยังเพราะว่าไม่มีลูกอีก
โอ้
แล้วเราก็อยากมีหลาน
โอ้
<laughs> เขาบอกว่าเขาก็จะอยู่เฉยๆไม่มีสินสอดไม่ต้องแต่งงานแล้วไม่ต้องมีลูกด้วย
อา
เราบอกฮะแล้วชีวิตมันจะสมบูรณ์เหรอลูกบอกไม่เห็นเป็นไรเลยหนูไม่ชอบเด็ก
เออ <chuckles>
เขาตอบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อืมอ่ะโอเคแล้วแล้วเราจะยังไงดีคะ
ค่ะ
แต่
คุณแม่เปลี่ยนใจอีกดีไหม
คุณแม่เรื่องนี้ผมเข้าใจคุณแม่นะฮะแต่ทีเนี้ยมันจะจูนกันยังไงที่เออเขาก็จะเห็นข้อดีของการมีลูกด้วย
<chuckles>
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
เราเองก็จะชื่นใจเพราะว่าเราก็อยากมีหลาน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออนะฮะทำอย่างไรดีครูเคสครับขอคำปรึกษาครับ
ค่ะ <chuckles> คือจริง ๆ นะคุณแม่ ใคร ๆ ก็อยากมีหลานเนาะ แต่ถามว่าเมื่อ
ค่ะ
เมื่อลูกของเรามีลูกเนี่ย ความรับผิดชอบส่วนใหญ่อยู่ที่ใครคะ?
อยู่ที่แม่
อยู่ที่ <laughs> ตกลงตกลงกันแล้วว่า
แม่ แม่คือคุณยายใช่ไหม? <laughs>
อ่ะสุดท้ายถ้ามีจริงๆยายต้องเป็นคนเลี้ยง
เขาพูดมาแล้วค่ะเขาบอกว่าอยากมีมากใช่ไหมได้เดี๋ยวมีแล้วยกให้ไปเลยนะ
อา
อ่า
ก็เลยบอกหืม
ค่ะ
คุณแม่เอาก่อนเลยครับเพราะเดี๋ยวสุดท้ายเขาจะมาเอาคืน
<laughs> อ้าว แล้ว แล้วคุณแม่เอาวงเล็บคุณยายนะ คุณยายเคยได้ยินข่าวคราวไหมคะว่า พอเอาลูกเนี่ยไปให้ยายเลี้ยงเนี่ย ยายจะสปอยลูก <laughs> สปอยหลาน
เคยค่ะเคยที่เคยที่บอกว่ายายจะรักหลานมากกว่ารักลูกเนาะแต่ก็
ค่ะ
เราก็ไม่คิดว่าเราจะเป็นนะคะแต่ก็น่าจะเป็นเหมือนกันก็ยังไม่สงสัยตัวเองเหมือนกันว่าเราจะเป็นยังไง
ค่ะ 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 คืออย่างนี้คุณแม่ คือ คือ คือบริบทของคนมันต่างกันจริงๆ ขอย้ำนะคะ
คนรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือ คือถ้าเราไม่มองแค่ประเทศไทยนะคะ ประเทศอื่นๆ อย่าง อย่างเมื่อก่อนก็ดูสารคดีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ใน ในรายการเขาก็จะบอกว่าอย่างคนญี่ปุ่นเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ใช่ไม่มีแฟนอย่างเดียวนะคะ เขาอยู่เป็นโสดเลยค่ะ
ใช่ใช่ญี่ปุ่นมีปัญหาเยอะกว่าเราใช่ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยอย่างสิงคโปร์นะคะ ผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมกันมากเลยนะคะ ดังนั้นคนก็ไม่อยากจะแต่งงาน
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วคนยุคใหม่เนี่ยอยู่ได้จริงๆนะคะคุณแม่
อยู่ได้ค่ะ
อยู่คนเดียวเนี่ยได้เพราะว่าเขามีเพื่อนมีฝูงมีสิ่งเอ่ออะไรที่ทำให้เขาไม่เหงาอะไรอย่างเงี้ยเขามีอะไรทำเยอะค่ะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราอาจจะคิดแบบคนโบราณว่าอยู่คนเดียวมันมันเหงามันต้องมีลูกมีหลานมีครอบครัวมีอะไรนะคะ แต่ว่าคนยุคใหม่เขามองอีกมุมนึงจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งเราก็คงจะต้องเคารพนะคะความคิดแล้วก็ความต้องการของคนแต่ละยุคแต่ละสมัยค่ะ
ก็คุณแม่ก็เคารพนะจริงๆแล้วคุณแม่ก็เลยบอกเขาว่าถ้าไม่มีลูกก็ได้แต่หนูต้องมองอนาคตนะว่าเพื่อนหนูแก่ลงห้าสิบหกสิบหนูจะอยู่กับใคร
อืม ค่ะ อา
หนูต้องเตรียมนะเพราะว่าถ้าหนูไม่มีคนดูแลไม่มีลูกหลานเนี่ย
ค่ะ อืม
หนูต้องเตรียมเงินไว้ก้อนหนึ่งเพื่อที่จะต้องซื้อสวัสดิการให้ตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ว่าคุณจะต้องไปอยู่บ้านคนชราไหม
ค่ะ
หรือจะไปอยู่อะไรหรือจะทำอะไรที่มันไม่มีคนดูแลหนูต้องมีเงินจ้างพยาบาลนะ
ค่ะทีนี้
ต้องต้องเตรียมพร้อมตรงนั้นเขาก็เขาก็นั่งคิดนะคะเขา
อา ค่ะ
เออมันก็ต้องใช้เงินเยอะนะแม่บอกใช่ค่ะมันต้องใช้เงินเยอะลูก
ค่ะ อา
แล้วเขาก็เงียบไปก็คือไปให้เขาคิดเองเพราะเขาโตแล้วไงคะ
อา ค่ะ คุณแม่คุณแม่พยายามแบบ
โน้ม
convince convince โน้มน้าวลูกมากเลยนะคะถ้าอย่างนั้นคุณแม่ลองคิดอีกมุมหนึ่งนะคะคุณแม่มองว่าถ้าเราไปอยู่บ้านคนชรามันมีค่าใช้จ่ายเยอะนะ
ใช่ใช่ ใช่
ใช
คะ
่
แล้วถ้าหากว่าลูกเขาซึ่งก็จะเป็นอีกเจนหนึ่งเลยนะคะถ้าลูกเขาไม่เลี้ยงเขาล่ะคะ
ค่ะ ถูกค่ะ ก็เนี่ยคุณแม่ก็คิดอยู่เหมือนกันเพราะเขาก็พูดมาบอกอ่ะแม่แล้วถ้าหนูมีแล้วถ้าลูกไม่เลี้ยงล่ะ
อืม
บอกคุณแม่ก็เลยไปทางพุทธเลยค่ะ แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกัน
<laughs> อุตส่าห์หาเหตุผล
คือ
ร้อยแปดพันเก้า
ณ ณโมเมนต์นั้นคิดไม่ออกค่ะ
ครับไปต่อไม่ถูกเหมือนกัน
ก็เลยไปทางพุทธเลยครับแล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกันลูก
เออ
ค่ะ
เออ
เพราะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าคุณแม่ไปทางพุทธนะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ควรจะต้องยอมรับธรรมชาติ
ค่ะ
นะคะยอมรับธรรมชาติของคนแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
คุณแม่ต้องเปลี่ยน mindset คุณแม่เอง
ใช่ ถึงถึงแม้ว่าเขาจะเป็นลูกเราเลยนะใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วธรรมชาติก็ต่างกัน
ใช่
แต่ถ้าผมเจอสวนกลับแบบนี้นะฮะผมจะบอกลูกสาวกลับนะครับผมจะบอกว่าอุ้ยขอโทษทีลืมคิดไปเพราะว่าทุกวันนี้ที่แม่มีหนูอ่ะหนูน่ารักมากแล้วหนูก็ แบบสามารถแม่สามารถฝากชีวิตไว้กับหนูได้อะไรอย่างเงี้ย
อา
อ่า
ก็เลยทำให้แม่ลืมคิดว่าถ้าเกิดแม่มีลูกแล้วเป็นคนไม่ดีแม่จะเป็นยังไงเพราะทุกวันนี้แม่มีลูกที่ดีมาก
อา
รับรองจึ้งฮะคุณแม่
อา
ไม่จึ้งหรอกค่ะเขาก็จะบอก
เอา
<chuckles>
แม่อย่ามาเวอร์
<laughs>
เขาจะตอบแบบนี้เพราะจริงๆคุยกันเหมือนเพื่อนไงคะเราก็จะ
เออ
ค่ะ
คุยกันทุกเรื่องแล้วพอเวลาคุยอะไรเงี้ยเขาบอกแม่อย่ามาเวอร์อย่ามาเวอร์ใส่หนู
เออ เออแม่ก็บอกเขาว่ารู้สึกจริงๆรู้สึกจริงๆเออ
เขาจับได้
เออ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 น่ารักมากน่ารักมากครับคุณแม่ครับนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันก็คือการเคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็มีเหตุผลของเขา
ใช่
แต่คุณแม่ก็น่ารักมากนะคุณแม่อธิบายความรู้สึกของคุณแม่กับเขาได้และเขาเองก็สามารถอธิบายความรู้สึกตรงๆของเขาคุณแม่ได้
ค่ะ
ใช
ครอบครัวนี้น่ารักมาก
่ น่ารักค่ะ เป็นครอบครัวที่แบบมีความสนิทสนมกันมากเลยเนาะ
ๆโอ้ดีมากๆเลยนะ
สนิทค่ะสนิท
อืม
ตั้งแต่ฟังมาเนี่ยนะฮะเข้าสู่อีกเจ็ดนาทีเนี่ยยังไม่เห็นปัญหาของครอบครัวนี้ <laughs> มีแต่ความน่ารักของครอบครัวนี้นะ
ปัญหาน่ารัก <chuckles>
ก็เป็นปัญหาน่ารักนะฮะ
มันเป็นปัญหาเล็กๆแต่เราก็กลัวไงคะกังวลว่าถ้าเราปล่อยผ่านหรือเราไม่ใส่ใจมันอาจจะมันจะเป็นปัญหาใหญ่ได้หรือเปล่า
ค่ะ อา
ผมผมแอบคิดอย่างนี้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะแต่ผมคิดว่าทุกครั้งที่คุณแม่คุยกับเขาหรือทุกครั้งที่เขาคุยกับคุณแม่เนี่ยถึงแม้ว่าบทสนทนาตรงนั้นอาจจะหาทางจบไม่ลงแต่คุณแม่ก็จะได้สิ่งที่เขาพูดมาแล้วคุณแม่เก็บไปคิด
ใช่
เช่นเดียวกันสิ่งที่คุณแม่บอกเขาผมว่า
ใช่
ลูกสาวคุณแม่ก็เก็บไปคิด
ใช่ค่ะ
เออแล้วมันก็จะมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคต
ค่อยๆใช้เวลาค่ะ
ค่ อยๆเข้าใจซึ่งกันและกัน
ค่อยๆใช้เวลาก็หวังว่าอย่างนั้นนะคะ
อันนี้ดี เอาละคุณแม่เจ็ดนาทีกว่าๆครับ
ค่ะ
เรื่องไหนยังคาใจอยู่ปรึกษาครูเคสต่อได้ครับ
สองเรื่องนี้น่าจะเคลียร์แล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง
เอาละฮะ อืม
ที่เป็นเรื่องของเพื่อนนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นลูกชายเพื่อนเป็น
อ่า
single mom เหมือนกันแล้วก็มีลูกชายทีนี้
ครับผม
ลูกชายเขาเนี่ย
ลูกชายอายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณสิบอยู่มสองอะค่ะสิบสามสิบสี่
อื
โอ้โห
นะคะ
ม
กำลังเริ่มเรียนรู้ความเป็น
กำลังวัยรุ่น
ใช่
การดูแลตัวเอง
มากเลยแล้วเป็นเด็กผู้ชายด้วย
อือฮึ
อืม
ทีนี้ปัญหาเขาคือเขาชอบเล่นเกม
อือฮึ
ติดเกมมือถือแล้วไม่ค่อยคุยกับแม่
อืม
อืม
เวลาที่แม่คุยด้วยเนี่ยบางครั้งก็ตอบเหวี่ยงใช้น้ำเสียงเหวี่ยงใส่แล้วก็รำคาญ
อืม
คืออาการ body language เขาจะออกทันทีเลยว่าเขารำคาญแม่ค่ะ
อืม
อืม
ตรงนี้เราจะให้แม่
คุณแม่อยากเข้าให้ถูก
ใช่คุณแม่
อา
เข้า
เขาก็มีปัญหาคือเขาอันนี้ที่เห็นนะนะคะที่ที่คุณแม่เห็นเองเนี่ยด้วยความที่เราสนิทกันแล้วเราไปบ้านเขาเนี่ยเราเห็น ด้วยความที่คุณแม่เป็นคนช่างสังเกตก็จะเห็นแต่ตัวคุณแม่เขาอะเขาก็จะรู้สึกแต่เขาไม่กล้าเล่าไม่กล้าพูด
อ่า
แต่เราก็จะบอกว่าลูกน่ะต้องต้องสอนนะเพราะว่าเขาเหวี่ยงเราอย่างเงี้ยมันไม่ถูก
อืม
เราควรจะเรียกเขามาคุยให้เป็นเรื่องเป็นราวว่าการจะใช้ภาษากับคุณแม่เนี่ยมันควรจะใช้ยังไงเขาก็บอกหนูทำไม่ได้หรอกพี่
อืม
ก็นั่นเนี้ยก็เลยคุณครูเคสมี
อืม
คำแนะนำอะไรไหมคะที่ง่ายๆสำหรับเขาจะไปสื่อสารกับลูกอะค่ะ
อ่าแกะตรงนี้ให้หน่อยครับครูเคสครับเชิญครับ
อืม ค่ะ งั้น งั้นต้อง ต้องมาเริ่มแกะว่า เอ่อ เวลาลูกเขาเล่นเกมอะนะคะ
ค่ะ
อ่า แล้วคุณแม่พยายามไปคุยกับลูกเนี่ย เขาคุยในเรื่องอะไร
ครับ
คุยลักษณะใด
บางทีก็ถามเหมือนกับว่าทำการบ้านแล้วหรือยัง
อ๋อ
อ่ากินข้าวไหมวันนี้จะกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ลูกก็ไม่ตอบบางทีก็ไม่ตอบบางที
ค่ะเพราะว่าบทสนทนาอย่างเงี้ยสนุกไหมคะคุณแม่
ไม่สนุก
อืม
ต้องคุยในเรื่องสนุก
เนี่ย ใช่ งั้นคุณแม่ก็ ก็ลอง ลอง ลอง เอ่อ สะท้อนกลับไปให้เพื่อนคุณแม่
ค่ะ
ว่าเนี่ยเธอ เธอพูดกับลูกอย่างเงี้ย มันไม่เห็นมีตรงไหนสนุกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นลูกก็ไม่อยากคุยด้วย
อืม
อืม
ใช่ไหมคะ ทีนี้คุณพ่อคุณแม่หลายคนเนี่ยคุยกับลูกไม่เป็นจริงๆ
อืม
คือตอนลูกเล็กๆเนี่ยคุยเป็น
ค่ะ
นะคะ แต่พอลูกโตปั๊บเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขา เขาเปลี่ยนไป
เหมือนแก๊ปมันเกิดขึ้น
เราเข้า เออเรา เราเข้าไปในโลกของลูกไม่ได้
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยให้ ให้เริ่ม treat ลูกเนี่ยเหมือนเพื่อนของเรา อย่างที่คุณแม่กับ กับ กับลูกสาวคุณแม่เนี่ย คุณแม่
ค่ะ
treat เขาเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นคุณแม่คุยกับลูกสาวคุณแม่ทุกเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เราก็ลองแนะนำเพื่อนว่าเนี่ยทำไมไม่ลองเปลี่ยนวิธีการพูดคุย
อืม
ไม่ใช่ทำหน้าที่เป็นตุลาการไปซักฟอก กินข้าวหรือยัง ทำการบ้านหรือยัง ไม่มีใครอยากคุยด้วยนะคะแต่ถ้าว่าสรรหาหาเนื้อเรื่องอะไรมาคุยนะคะวันนี้แม่ไปเจออะไรก็มาเล่าให้ลูกฟังอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่มัน อย่างนี้ยากเหมือนกันนะคะครูเคสเพราะว่าวิถีคนไทยเนาะเราจะเลี้ยงลูกเนี่ยมันจะมีช่องระหว่างฉันเป็นแม่เธอนะ
อืม อ่า
ฉันเป็นพ่อเธอนะ มันจะมีตรงนี้อยู่ไงคะ
ค่ะ
แล้วมันสอนยากในสอนคนเป็นแม่เนี่ยมันน้อยแม่นะคะที่จะคุยกับลูกเหมือนเพื่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเพื่อนคุณแม่เขาไปมี mindset ไงคะว่าฉันเป็นแม่
ใช่เขามี mindset ตรงนั้นแล้วยิ่งเขาเป็นคนต่างจังหวัดด้วย
นะคะ อ่า อ่า
มันก็เลยยิ่งทำให้
บริบทที่สั่งสมเข้ามาให้เป็นอย่างนั้น
ใช่
ค่ะ
อ่า
ทีนี้
เอ่อสังคมรอบตัวนะคะ
ค่ะ ทีนี้ไอ้คำจำกัดความว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะคะ ไม่ได้แปลว่ามีหน้าที่สั่งกับสอนเพียงอย่างเดียวนี่คะ
ถูกอ่าเราไปพูดอย่างนี้ได้
ใช่ไหมหน้าที่หน้าที่ในการเป็นเพื่อนลูกอะเป็นหน้าที่ของพ่อแม่นะ
อืม
ถูกไหม เขาอาจจะลืมเขาทำบทบาทเดียวคือสั่งกับสอน
ปรึกษาเป็นที่ปรึกษา
อ่า จริงๆอย่าเพิ่งปรึกษา แค่รับฟังนี่ก็โอ้โห เปิดใจลูกได้เยอะละ
สุดยอดแล้วนะคะ
ใช่ไหมคะ แต่นี่คุณแม่พอลูกเล่าอะไรให้ฟังนิดนึงคุณแม่ก็ตั้ง
ปี๊ด
อ่า ไม่ปี๊ดแล้วก็สอนเลย เพราะฉะนั้นลูกก็ไม่อยากจะคุยด้วย
อ่า ถูกต้อง
อืมลูกสาวคุณแม่ตอนตอนย้อนกลับไปในสมัยวัยรุ่นสิบสามสิบสี่สิบห้าอย่างเงี้ยแล้วคุณแม่เจอปัญหาอะไรบ้างไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อุ้ยเยอะค่ะ
อ๋อ
เยอะมากเวลาที่เขาพูดอะไรมาหรือปรึกษาอะไรที่เราที่เราจี๊ดอะนะคะ
<chuckles>
เราต้องหน้านิ่งเลยนะนิ่งแล้วเหมือนแบบฉันไม่รู้สึกอะไรฉันทนได้ฉัน
<chuckles>
เออ
รับได้ฉันเป็นเพื่อนเธอยังต้องต้องท่องไว้ในใจอย่างนี้เลยนะคะ
โอ้โห
<chuckles> ค่ะ
เขาแบบว่าเขาเคยถามคำถามหนึ่งเหมือนกับว่าแม่เอ่อเพื่อนหนูอะไปนอนกับผู้ชายตอนนั้นสิบสิบเอ็ดนะ
อ่าโอ้
อ่า
เพื่อนหนูไปนอนกับผู้ชาย
อืม
เราก็จืด
<chuckles>
แต่นิ่งเหรอลูกแล้วยังไงอะ
เออ
เออ
เราก็ต้องหน้าแบบคือเหมือนเป็นเพื่อนเขาไม่ตกใจไม่รู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมันต้องแสดงอะค่ะ
อ่า ใช่ใช่ ค่ะ อ่า
อันเนี้ยคุณแม่ก็ต้องแสดงนิดหนึ่งในการที่จะแบบว่าให้เขาไว้ใจเราแล้วกล้าที่จะเล่า
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
โอ้โห
ใช่เลยค่ะ
แค่นี้รู้เลยนะฮะว่าทำไมน้องถึงโตมาแล้วคุยกับคุณแม่ได้ทุกเรื่อง
เนาะ เอ
ค่ะ
อันนี้เป็นบทพิสูจน์นะครับว่า
อใช
ต้องทำให้เขาไว้
สิ่งที่
่
ใจ
สิ่งที่ครูที่ปรึกษาให้คำแนะนำมาตลอดคือเรื่องจริงเพราะอันนี้พิสูจน์จน่น้องเนี่ย
ใช
ใช่ไหมคะ
โตมา
ใช
ยี่สิบป่ ลายๆแล้วนะฮะ
ใช่ใช่เพราะเราถ้าเราให้เขาไว้ใจแล้วเขาจะกล้าเล่าเขาเล่าแม่เขาเล่าทุกคนเลยนะคะว่าเพื่อนคนไหนไปได้กับใครยังไงอะไร
เออ
อื
ไปแอบจูบกันที่ซอกห้องน้ำก็มาเล่า
ม อ๋อค่ะ
ทั้งที่คุณแม่นั้นก็จี๊ดอยู่ในใจ
เราจี๊ดเราจี๊ดเรารู้สึกเรารู้สึกตกใจว่าแบบ
แต่คุณแม่ต้องแสดง
อืม
เออโอ้โหยุคนี้มันอย่างนี้แล้วเหรอเนี่
อุ้ย มันแบบ
ค่ะ
ยโอ้
ใช่มันมันมันไปมากกว่ารุ่นเราอีกนะอะไรเงี้ยแต่เราก็ยิ้มอ๋อเหรอลูกเออแล้วยังไงต่อแล้วเพื่อนหนูเขาโดนครูจับได้ไหม
เออ เออ
อืม
ครูว่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
อา
เราคุยกับเขาเหมือนเขาเป็นเพื่อนนะคะเขาก็จะเล่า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 ทุกอย่าง
อืม ค่ะ
เวลาไปเจออะไรแปลกๆมาที่เราคิดว่าแปลกมากๆเขาก็เล่า
ค่ะ โอ้ จากประสบการณ์นี้ของคุณแม่เนี่ย คุณแม่อาจจะแบบนะคะ แลกเปลี่ยนให้เพื่อนเขาได้เกิดช่องทาง เห็นลู่ทางก็ได้นะคะ
ค่ะ เนาะต้องไปไปค่อยๆบอกเขานะคะ
อืม จริงๆผมว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ที่สามารถยกตัวอย่างให้เขาฟังได้เพราะผมเชื่อว่า
อืม ใช่ๆ
เขาเอ่อเพื่อนคุณแม่เนี่ยไม่ใช่คนไม่รับฟัง
อืม
แต่บางทีประสบการณ์ในชีวิตเขาอ่ะเขาเจออีกมุมหนึ่งมา
อืม
แต่เขาอาจจะไม่ใจเย็นมั้งคะ
เขาไม่ได้เจอแบบมุมแบบคุณแม่
คือคือจะทำอย่างนี้ได้มันต้องใจเย็นนะ
อืม
นะคะคุณแม่ว่ามันต้องใจเย็นในระดับ
แต่คุณแม่ไม่ต้องบอกว่าเขาใจเย็นนะในความในความรู้สึกผมคือคุณแม่แชร์ประสบการณ์ตัวเองว่าตอนนั้นเนี่ยฉันก็เจออะไรหนักๆแล้วฉันทำอะไรแล้วไม่ต้องบอกว่าเขาผิดหรือเขาถูก
อ๋อไปเล่าไปเล่าให้เขาฟังเฉย
ใช่ ให้เขาเพิ่มประสบการณ์ในชีวิตว่าอ๋อมันมีแม่แบบนี้ด้วยเหรอมันมีแม่ที่ทนรับฟังลูกผู้หญิงมาเล่าถึงเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยเหรอแค่นั้นเราไม่ต้องบอกว่าเขาถูกหรือเขาผิดแต่ว่าผมว่ามันจะเพิ่มชุดประสบการณ์ของเขา
ๆมัน มันมีอีก มันมีอีกคำถามหนึ่งนะคุณลูกเคยเคยคือนั่งคุยกันเล่นๆ
ค่ะ
ฮะคุณแม่
เงี้ยนะคะแล้วบอกคุณแม่ว่าไงนะหนูจะมีสามีสามคน
<laughs>
วู้
<laughs> คุณแม่ก็จึ้งจึ้งเสร็จทำไมคิดอย่างนั้นล่ะลูก
เออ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 
<laughs> บอกก็หนูว่ามันก็ไม่เห็นแปลกเลยแม่มีสามีสามคนหนูหนูตั้งไว้แค่สามคนนะถ้าจริงๆมีมากกว่านั้นก็ได้
อ่า อ่า อ่า
โอเคค่ะคุณแม่แทบจะเป็นลม
<chuckles> ไม่ ก็ไม่ต้องเป็นลมนะคะ เราก็
แต่ก็เลยนึกว่าเออลูกคงพูดเล่นมั้งเราก็ไม่ใส่ใจแล้วก็ทำอย่างอื่นไปทำเป็นกูทวนลม
ค่ะ ไม่ ๆ ๆ ลอง ลอง ลองคุยกับเขาต่อสิ เพราะว่าลูกเขาไม่มีความลับกับแม่อยู่แล้วนะแล้วก็
เออ
ก็หลอกคุยต่อสิ เออ เหรอ แล้วถ้า สาม คนเนี่ยลูกอยากได้เหมือนกันหมดเลยไหม หรือว่าต่างกันยังไง
อ่
เออ
เรา เราจะเริ่มเข้าใจความคิดของลูกนะคะ
า
อ่าสามารถแกะความคิด
ค่ะ
อืม
ได้ด้วยคำถามต่อมา
ค่ะ
ดีค่ะเดี๋ยวจะไปลองใช้ดู
อ๋อดีไหมฮะ เพราะว่าอ่าคำถามนี้ถูกถามนานยังฮะ
<laughs> เอ่อประมาณสามสี่เดือน
อ๋อยังมีเวลาคุณแม่ครับผมนะสำหรับคุยกับคุณลูกในครั้งนี้แต่ว่าเวลาในรายการหมดแล้วคุณแม่
<laughs>
ค่ะ
ฮะวันนี้ขอบคุณมากครับแม่นกครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และขอบคุณครับครูเคสขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้ข้อคิดนะคะจากครูเคสนะคะเรื่องอ่าการที่เราจะต้องเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันของของของลูกเรานะคะซึ่งลูกเราก็โตแล้วเราก็ต้องให้ให้เกียรติแล้วก็เคารพการตัดสินใจของลูกนะคะก็คุณแม่ก็จะนำเรื่องที่ครูเคสแนะนำนะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ชีวิตที่อยู่กับลูกนะคะให้มีความสุขมากขึ้นค่ะ